กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับคุยและข่าวทางช่องตามติดชีวิตอีสานโดยทิดแดงคนไข้ นำเอาข้อมูลแนวทางเรื่องราวข่าวคราวที่น่าสนใจหลายสำนักหลายอาจารย์หลายแหล่งข้อมูลเพิ่นเอื้อเฟื้อแบ่งปันมานะครับเฮากะเอามาฝากตอนเว้าสู่กันฟังแลกเปลี่ยนมุมมองความคิดเห็น ซึ่งกันและกัน พี่น้องผม ขณะนี้นะครับ สิบห้านาฬิกายี่สิบห้านาทีเด้อนะครับที่แดงกำลังบันทึกคลิปนี้ก็ได้เนาะแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิพาพี่น้องมาเบิ่งข้อมูลแนวทางของยายพรโนนดินแดงพี่น้องครับ งวดนี้ยายพรเพิ่นมั่นใจหลายหลายพี่น้องผม นะครับเพิ่นให้มาแบบแข็งๆเลยเด้ เน้นๆเลยนะครับ เพิ่นบ่เคยให้น้อยปานนี้จักเทื่อนะครับเพิ่นว่างวดนี้ยายให้เป็นพิเศษเลยว่าซั่น นะครับทางเทิงเพิ่นให้มาชุดเดียวเด้อบ่ควรสิพลาดด้วยเหตุผลประการทั้งปวง ทั้งข้อมูลภาพและข้อมูลเสียงที่พี่น้อง สิได้รับชมรับฟังในคลิปนี้เป็นการทำนายตัวเลขนะครับทายตัวเลขผลการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เรามาเริ่มกันที่ยายพรเพิ่นเล่าถึงความฝันสู่ฟังสักก่อนเนาะ นะครับยายพรเพิ่นฝันคิวเด้อพี่น้อง
เล่าอะไรให้ฟังเด้อ
ครับ
เมื่อคืนนี้ยายฝัน ฝันว่าไป หาปลา แล้วไอ้บ่อนหาปลาน่ะมัน มันเป็นหนองสี่เหลี่ยม แต่มันก็ไม่กว้าง เยอะ แต่มีปลาหลายหลายไหมพี่แดง
ครับ
มีแต่ปลา จับเอาจับเอามีปลาช่อนมีทั้งปลาช่อนปลา ขาวเลยนะพี่แดง
อืม
นี้ มีคนแก่ แกมายืนคอยซื้อ ซื้อปลา แกเลยถามว่า วิทย์ปลาได้หลายไหมนาง กำลังจับอยู่เจ้าตากำลังจับอยู่ ตาซื้อจะ แปดสิบเก้าเด้อแปดสิบเก้าบาทตามีแค่นี้
โอ้
เอง พี่แดง เลข แปดเก้าอันนี้มันจะไปโกงก็เลขคำนวณของยายที่ยายให้ไปหลักเดียวเด้อ
ครับ
ฝันตอนใกล้แจ้งนี่นะ
ครับ
ได้เป็นตะปาช่อนอุ้ย แต่คนแก่น่ะ มาสี่คน แกมาขอซื้อ ทุกคนเลยนะที่แกขอซื้อแต่คนหนึ่งนะ แกมีเงินนิดเดียวแกบอกว่า มีเงินเจ็ดสิบห้าบาทนางขายให้ตาไหม ยายทีนี้ยายก็เลยให้ นี่แหละ แปดสามนี่แหละมั่นใจนะยายยายว่ามั่นใจแปดเก้าเก้าแปดเด้อพี่แดงเด้อ
แปดเก้าเก้าแปดครับมีแปดสามด้วยมีเจ็ดห้าด้วยเนาะ อันนี้คือเลขคือเลขฝันเนาะ
จ้า จ้าอันนี้คือเลขฝันจ้ะ
ครับผม
ติดต่อแสดงยากยากเลย
โอ้ยช่วงนี้ผม
ใช่
ติดเยอะมากเลยยายพรครับต้องขอโทษด้วย
ว่า ท่านว่าจะไม่เล่า ประเดี๋ยวมันออกมา
<laughs>
ก็ไม่นะพี่แดง
ใช่
ไม่ไม่แน่นะงวดนี้เผลอๆไปโดน แปดเก้าเต็มๆนี่พี่แดงเอ๋ย
ไม่แน่เด้
นั่นแหละเพราะว่าเลขแปดเก้านี่ โอ้ ยายเห็นจ้าจ้านะที่แกยื่นให้นี่ แปดเก้าแปดสิบเก้าบาท แดง ตอนแรกว่าจะไม่เอาก็แกว่าจะให้แกไปเฉยๆแกขยันขยอให้นะพี่แดง
โอ้อีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งอีกคนบอกว่าตังตัง
ก็เลย ใช่
ตังยายไม่พอยายมีแค่เจ็ดสิบห้าเหรอ
จ้าอีกคนหนึ่งแกไม่มีเงินพอแกมีเงินแค่เจ็ดสิบห้าบาท เอาให้ยายได้ไหม
อืม
โอ้ยายได้ได้ไม่เป็นไรเอาให้ได้ได้อยู่จ้ะ มันก็เลยตกใจลุกขึ้นพอดีตัวเล็กมันลุกมันลุกพ่อมย่าน่ะ
อืม
มันก็เลย รู้สึกเลยนะพี่แดง
ครับ
แต่ไม่เกี่ยวกับพ่อแต่ เกี่ยวแต่ไปหาปลาเนี่ยแหละพี่แดง
ครับผม
ระวังนะ เลขแปดสามสามแปดมันจะมาล่างนะพี่แดงนะ
อืมครับผม
ถึงกำหนดเขาจะมาอีกนะพี่แดง
เอ้ามันจะครบปีแล้วเหรอ
ใช่ ถึงกำหนดมันจะมาอีกนะแปดสามสามสามแปดนี่ เห็นไหม
โอ้ งวดงวดนั้นน่ะที่ครั้งแรกๆที่ยายพรแบ่งปันมามันช่วงนี้เนาะ
จ้ะ
โอ้ครับ
ครบกำหนดมันจะมาอีกนะพี่แดง
ครับผม
ครบกำหนดมันจะมาอีกนะยายบอกได้แค่นี้ก็คือครบกำหนดมันจะมาอีกแล้ว
ครับผม
แปดเก้าเก้านี่มันจะมาอีกแล้วแปดแล้วก็แปดสามสามแปดนี่มัน จะมา จะมาเป็นล่างนี่แหละพี่แดง ยายว่าเป็นล่างนี่แหละ
ครับ
งวดก่อนนั้นยาย ตัดออก สองสี่หก แต่ทีนี้ยายเอา หางเดียวเม็ดเดียวออก หก แปดเก้า แล้วก็ เก้าแปดหกเนาะ ถ้าไงโค้งสุดท้ายถ้าว่ามันมีอะไรยังไงเดี๋ยวยายจะนี่อีกแต่ยาย แปดเก้าก็แปดสามนะพี่แดงยายเน้นเน้นเลยนะพี่แดง
มั่นใจตัวนี้เนาะ
จะจะเพราะว่ายายให้นิดนิดเดียวงวดนี้ยายไม่ให้เยอะยายเขา เขาเอาแต่ ตัวหลักๆนะพี่แดง
ครับผม
จ้ะอ่ะขอบคุณมากนะคะพี่แดง
ครับยายพรครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่น้องครับอันนี้เป็นเลขฝันเพิ่นเด้อนะครับเลขฝันของยายพรโนนดินแดงพี่น้องผม แปดเก้าแปดสามกับเจ็ดหายายพรเพิ่นว่ามันหอดยามมันมาแล้วเด้ทิดแดงแปดเก้ากับแปดสามนี่ ปีกายนี่ก็ยามนี้ละว่าซั่นทิดแดงก็เลยคิดพ้อซั่นเด้ช่วงนั้นยายพรเพิ่นฝันเม็ดเดียวนี่เป๊ะๆเลยได้ สองสาม งวดต่อกันพี่น้องครับเป็นตะเงิดคักเนาะ ตั้งแต่งวดนั้น นะครับ เลขฝันเพิ่นพี่น้องครับ เอาบัดที่นี้เสพี่น้องเบิ่งเป็น เลขสูตรเพิ่นเด้อนะครับพิเศษพิเศษเด้พี่น้อง เลขสูตรนี่เพิ่นแบ่งปันมาทั้งเทิง เม็ดเดียวนะครับทั้งลุ่มนี่สองเม็ดพี่น้องผมนะครับ เพิ่นแบ่งปันมาตั้งแต่หลังเลขออกเด้อเลขสูตรนี่แล้วก็มื้อเช้านี่เพิ่นมาเน้นอีกเทื่อนึงซั่นนี่นะครับฟังนำกันพี่น้องผม เพิ่นว่าจังไดแน่นะครับ ครับ
ฮัลโหลค่ะพี่แดง
ครับ
เดี๋ยวยายจะทวนให้ใหม่อีกทีหนึ่งนะ เอ่อ สี่สองสองสี่สามแปดแปดสามนะ
ครับ
แล้วก็เลขบนก็มีหกแปดเก้า เก้าแปดหก เลขสองตัวก็เก้าไอแปดหกเก้าก็แปดหกนะ
ครับ
จ้า
อันอันนี้คือยังไงครับยายพร
อันนี้คือเลขคำนวณของยายนะ
อ๋อเลขคำนวณเนาะ
จ้า
ครับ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 
วันนี้ยายเน้นเน้นเอาตัวหนักๆตัว
ให้เฉพาะตัวที่เด่นที่สุดเนาะ
ที่มัน จ้าตัวเน้นที่มันจะมาแปดแปดเก้านี่น่า น่าจะมาบนนะทิศแดง
ครับผม
ค่ะแต่สี่สองสองสี่แล้วก็สามแปดแปดสามนี่มาล่างนะ
ครับผม
อันนี้ล่างอย่างเดียวนะคะที่แดง
โอ้ขนาดนั้นเลยเนาะ
จ้า ยายเน้นล่างอย่างเดียวหก แปดเก้า เก้าแปดหกนี่ยายเน้นบนเด้อ
ครับผม
จ้ายายว่า แปดเก้า แปดเก้าเลขบนนี้มันจะมาให้เห็นอีกนะที่แดง
อืม
เพราะว่าเมื่อคืนนี้ยาย ยายก็ฝันเห็นยายคนนั้นอ่ะอีก มันตรงกับคำนวณของยาย
โอ้ครับ
แก วิ่งลัดวิ่ง วิ่งลัดหน้าเลยแกบอกว่าแกจะ ฝากซื้อเลข ลอตเตอรี่ให้หน่อย ซื้ออะไร ซื้อหกแปดเก้า ก็แปดหกแกว่าอย่างนี้พี่แดงในความฝันของยายนะ
โอ้ครับ
ทีนี้มันกงมันกงก็เลขคำนวณของยายยายก็เลยมั่นใจว่า เลขบนน่าจะเป็นแปดเก้าแน่แน่นอนเลยทิดแดง
อืมครับยายพร
แล้วก็เลขล่างนี่เลขล่างนี่ สี่สองสองสี่ก็สามแปดแปดสามยายก็เน้น สามแปดก็สี่สองเด้อ
ครับผม
จ้ะ เลขความฝันยาย ให้ไปแล้วเนาะ เลขอัน ขึ้นยังไง
โอ้ครับให้มาแล้วครับให้มาแล้วผมจดแล้วยายพรช่วงนี้ผมยุ่งมากเลย
จ้าไม่เป็นไร
ว่าว่า ครับครับ
ก็เดี๋ยวถ้าว่าทิดแดงลงก็เลงอันลงมัน ชุดนี้เด้อ
ลงล่าสุดที่ยายเน้นมานี่เนาะ
จ้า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 
ครับผม
อ่าตอนนี้แหละไม่รบกวนแล้วจ้า
ครับขอบคุณครับยายพร
จ้าสวัสดีจ้า
ครับ ครับพี่น้องครับยายพรเลขสูตรเพิ่นนี่ ก็เป็นชุดเดียวนี่ละเด้อนะครับ หกแปดเก้านี่ละพี่น้อง หมุนเอานะครับหมุนแล้วก็ตัดน้ำนะครับในนี่ละนะครับพี่น้องครับหกแปดเก้านี่ละอันนี้คือทั้งเทิงเด้อนะครับข้างบนเพิ่นได้สูตรเนาะ หกแปดหกเก้าแปดเก้านะครับตัดน้ำแล้วก็สามตัวนี้หมุนพร้อมนะครับหกแปดเก้าเก้าแปดหก นะครับยายเพิ่นว่าจังสั่นเด้ แล้วก็ถัดมานี่เป็น ข้างล่างนะครับ ข้างล่างนี่เพิ่นก็ว่าสี่สองสองสี่เนาะสี่สองสองสี่กับ สามแปดแปดสามนะครับพี่น้องครับ ทิดแดงก็ลงตั้งแต่สี่สองกับสามแปด นะครับก็คันแม่นมักนำเพิ่นก็กลับนำคือจังยายเพิ่นว่านั่นล่ะนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลแนวทางของยายพรโนนดินแดง งวดนี้ก็โอ้นะครับยายเพิ่นให้มาแข่นเด้พี่น้องให้มาซ้ำจังซี่ล่ะเนาะ ทั้งสามใบนี้ก็สิมีเลขอยู่ประมาณ ว่ามันหาหางเท่านั้นตินะครับพี่น้องครับ ย้ำว่าเป็นการทำนายตัวเลขเด้อทายตัวเลขผลการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะครับอยู่เป็นหมู่ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ขอบพระคุณยายยายพรโนนดินแดงหลายๆเด้อนะครับ กะให้พาพี่พาน้องเขามีโศกมีลาภเด้อคุณยายเอ๋ย สิครบรอบปีหนึ่งแล้วเนาะเพราะตั้งแต่ยายเพิ่นแบ่งปันมานะครับช่วงที่ยายเพิ่นแบ่งปันมาที่แรกนั่นว้ายฝันนี่เป๊ะๆพี่น้องเนาะตอนนั้นก็ได้หลายคนที่ติดตามมาตั้งแต่พุ่นก็สิจำได้เด้ ว่าตัวใดก็ตัวนั้นนะครับที่ในแน่นี่เม็ดเดียวพร้อมแม้นะครับก็จะงวดแปดสามนะครับเอาขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องผมสวัสดีครับ